ซื้อรถคันแรกนะคะ ซื้อเบนซ์แต่จะรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Amy Kitiya นะคะ คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เรามีความตื่นเต้นมากๆดูได้จากแววตาคงจะรู้แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะไปซื้อรถคันแรกในชีวิตนะคะ ที่เป็นชื่อตัวเองนะคะ ถือว่าเป็นอีก step หนึ่งนะคะ ที่แบบตามมานะเพราะว่าหลายๆคนก็จะชอบถามว่า
พี่แอมขับรถอะไรพี่ขับรถเป็นไหมทำไมไม่เคยเห็นพี่ขับรถ
ซึ่งบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้ผ่านมา 20 กว่าปีก็คือขับรถไม่เป็น เพิ่งจะไปเรียนขับรถปีนี้เองนะคะ เมื่อวันต้นปีนะคะ แล้วก็ออกถนนจริง ซึ่งก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะ ที่แบบตื่นเต้นมากเบอร์ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราแต่งหน้านะคะ เต็มแล้วแต่ว่าอยากเมาท์มอยนิดนึง ซึ่งเอาจริงๆว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเห็น step นะคะของชีวิตแอมและทั้งแบบซื้อบ้านนะคะ ค่อยๆเป็น step ไปซื้อรถอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่แอมอยากบอกเพื่อนๆนะก็คือทุกอย่างอะค่ะมันต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ หลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ซื้อรถตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมาซื้อรถตอนนี้เพราะว่าคนเรามันมีความต้องการที่ต่างกันอย่างแอมแอมรู้ว่าแบบแอมอยากได้รถอะไรแอมก็จะเก็บเงินนะคะให้ไปถึงตรงนั้นก่อนแล้วก็ค่อยซื้อในแบบที่เราต้องการแล้วก็อย่างหนึ่งคือการที่เราจะซื้ออะไรอะค่ะเราควรจะต้องมีเงินเก็บแยกไว้เลยนะคะไม่ควรเอาเงินทั้งหมดมาใช้จ่ายอะไรที่มันไม่ได้แบบเป็นความจำเป็นมากมายซึ่งก่อนหน้านี้เอาตรงๆเลยทุกคนว่าแอมอะก็ชอบนั่ง Grab นะเพราะว่าสะดวกดีนะคะแล้วก็ประหยัดเวลาชีวิตตัวเองด้วยเหมือน
เวลาที่เราจะไปนู่นไปนี่อะค่ะนั่ง Grab ก็คือเราสามารถทำงานบนรถได้แล้วก็มีคนขับรถใช่ไหมคะก็คือง่ายมาก
แต่พอมาตอนหลังเนี่ยที่เราเริ่มทำ vlog แล้วเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยบางทีแอมก็แบบไปกับหนูลีไปกับแท็บหรือไปกับเพื่อนคนอื่นบ้างนะคะแอบมีความเกรงใจนิดนึงเรานั่งอย่างเดียวเราไม่ได้ขับเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเอารถออกรถมาอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะได้สลับกับเรานั่งบ้างเราก็เป็นคนขับบ้างนะคะแล้วก็อีกอย่างก็คือเวลากลับบ้านไปหาแม่ที่นครสวรรค์อย่างเงี้ยเราก็จะได้อยากกลับตอนไหนเราก็กลับเลยนะคะไม่ต้องรอปีนี้ก็30แล้วซึ่งเหตุผลสำคัญเลยนะคะที่แอมไปเรียนขับรถเนี่ยเพราะว่าแฟนแอมนะคะบอกว่าเธออายุปีนี้30แล้วนะเธอยังขับรถไม่เป็นอีกหรอเธอไปเรียนขับรถสิแบบ
เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ขับรถเป็นเนาะ
ทุกคนก็มีเหตุผลต่างกันเนาะซึ่งจริงๆอะเราตั้งใจว่าเราอะจะไม่เรียนขับรถแล้วเราก็ไม่ได้อยากขับรถด้วยเพราะว่าเราคิดว่ามันไม่จำเป็นแต่สุดท้ายแล้วอะมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเนาะ <laughs> อยากให้ใครนะคะที่ดูแอมอยู่ตอนนี้นะคะอยากให้คอมเมนต์กันมาหน่อยว่าขับรถอาทิตย์แรกอะค่ะเคยไปชนอะไรไหมหรือไม่เคยชนอะไรเลยคอมเมนต์กันมาหน่อยเนาะส่วนใครนะคะที่อยากแสดงความยินดีนะคะก็อยากให้คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะหรือว่าคลิกไลค์นะคะวิดีโอนี้ก็ได้เนาะอะวันนี้เหมือนที่บอกกันไปนะคะว่าแอมเนี่ยแต่งหน้านะคะคือเสร็จแล้วแต่ว่าสิ่งที่อยากเมาท์มอยคือทุกครั้งนะคะที่แอมทำไลฟ์เนี่ยแอมก็จะพูดถึงนะคะเป็นลิปนี่จ้า ก็คือของ smooto นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะมีขายใน 7-Eleven นะคะ เป็นอันที่เรา recommend นะคะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปสอยกัน เพราะว่ามันดีจริงๆทุกคน แล้วก็แอมได้ทำนะคะ เป็นคลิปแยกไว้แล้ว เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งสีของแอมนะคะ จะเป็นสีนี้เลยทุกคน ก็จะเป็นออกสีส้มๆนะคะ ซึ่งทาอยู่ตอนนี้นะคะ จะทาสีเดียวหรือทาสองสีก็ปังเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีนะคะเป็นสีอายตาเขาจะออกแบบนูดๆนะคะ แล้วก็มีความแบบอมแดงอมม่วงนิดนึงนะ ส่วนคุณแม่สายป่านของเรานะคะ ก็จะเป็นออกชมพูนะคะ แล้วก็ red burgundy นะคะ ซึ่งจะบอกว่าเวลาทาคือแบบน่าตื่นมาก แล้วทั้ง 3 อันนี้นะคะ ก็คือสามารถทาได้นะคะ ทั้งตาแก้มปาก และที่สำคัญคือราคา 69 บาทเท่านั้นเองนะคะ เขาจะเป็นเนื้อแบบ smooth smooth เกลี่ยง่ายอะค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้ปากแห้งด้วยนะคะ คือชอบมากๆเลยนะ ฝากไว้นะคะในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะคะสำหรับลิปนะคะ smooto นะคะ รุ่นนี้เลยนะคะ ที่เขา collab กับบล็อกเกอร์นะคะ ราคา 69 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็หาซื้อได้นะคะที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะจ๊ะ อย่าลืมแท็กมาหากันด้วยนะ ขอเมาส์อีกนิด อย่าเพิ่งด่ากันอีกนิดนึงนะ จะบอกว่าไฟเบอร์ของเรานะคะ เป็น product ที่ขายดีมานานมากแหละ ก็คือขายออกตลอดและลูกค้าก็กลับมาซื้อเยอะมากแล้วโซเอาบ่อย แต่ว่าตัวที่มาแรงมากๆเลยนะคะ คือนมผึ้ง มาวันแรกสต็อกแรกเนี่ยหมดภายในไม่ถึง 24 ชั่วโมง แล้วล่าสุดนะคะก็คือน้องเขาเนี่ยหมดนะคะ ขายหมดเกลี้ยงไม่มีของขายเนี่ยเป็นเวลา 1 เดือนก็คือต้องรอโรงงานผลิตตอนนี้มาแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะที่มีปัญหาผิวนะคะ เป็นสิวหรือว่าเป็นคนนอนดึกตื่นเช้าสมองไม่ตื่นอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้ไปลองนะคะ เพราะว่าเนี้ยดีมากเลยนะคะ เป็นนมผึ้งนะคะ จากประเทศออสเตรเลียนะคะ เข้มข้น 6% ช่วยบำรุงนะคะ ผมผิวเล็บช่วยลดอาการผมร่วงด้วยนะ หรือแบบเป็นสิวนะคะ อยากให้ไปลองนะคะ แอมก็จะกินทุกวันเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจัดโปรนะคะจาก 990 นะคะ เหลือแค่ 590 เท่านั้นเองนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่กำลัง test อยู่ อันนี้ test มาปีกว่าแล้วนะคะ จะเป็นน้องสีฟ้า เป็นวิตามินผิวโดยเฉพาะเลย ช่วยผิวเด้งชุ่มชื้นนะคะ และที่สำคัญก็คือมีสารสกัดนะคะ เป็นรังนกนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ ซึ่งเรานำเข้ามาโดยเฉพาะนะ ตัวรังนกตัวนี้นะคะเขาจะช่วยนะคะ ให้ผิวยืดหยุ่นลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออันนี้อร่อยมากทุกคน ทุก product ของเรานะคะ ไม่ใส่น้ำตาล คนที่เป็นเบาหวานทานได้นะ สีสวยมาก คือเวลาไลฟ์คนจะชอบทักเยอะมากว่าแบบทำไมพี่ถึงไม่มีสิวเลย แอมเป็นคนนอนนะคะเวลาแบบ 4 5 6 ประมาณ 4-6 ชั่วโมงเงี้ย แต่ว่าผิวแอมแทบจะไม่ได้มีปัญหาเลยนะ ไม่เป็นสิวไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าทุกวันนะคะจะเติมวิตามินผิวนะคะ วันละ2ซองเนาะ อันนี้กินตอนเช้านะคะ ส่วนไฟเบอร์กินก่อนนอนนะคะ ใครจะสั่งนะคะ สามารถสั่งกันได้นะคะ ที่เพจอามารีเลยนะคะ โอเคทุกคน ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ที่โชว์รูม ส่วนใครนะคะ ที่รอน้องสีฟ้าอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามมันได้เลยนะคะ ในเพจอามารีนะคะ ส่วนตอนนี้ไปกันเลยค่ะ เย่ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะที่ศูนย์เบนซ์ซึ่งบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะ ซึ่งเรานะคะมาอยู่ที่สาขานะคะธนบุรีพาณิชย์นะคะที่ลุมพินีนะทุกคนแล้วจะบอกว่าเซลล์ที่ดูแลแอมคือดูแลดีมากทุกคน ก็เดี๋ยวไปหาเซลล์กันก่อนนะคะ มาหรือยังนี่
คุณแอมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ คุณไม้นะคะ สวยอ๋อใครอยากซื้อมาซื้อที่คุณไม้เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้
ขึ้นไลน์ด้วย
เดี๋ยวมีหนุ่มๆโทรหาแทนเพราะคนตามเยอะ อย่างที่แอมเล่าให้ฟังเนาะว่าแอมมาจองมาสีขาว แต่ว่าสีขาวเขาค่อนข้างแบบรอนาน เราก็เลยจัดสีดำซึ่งสีดำก็สวยเหมือนกันทุกคน ตื่นเต้นมาก ปกติคุณไม้ขายแบบเขามีรุ่นอะไรให้เราซื้อบ้าง
อ๋อ ก็จะมี Mercedes-Benz แล้วก็ Mercedes AMG ค่ะ ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
AMG ก็จะมี C43 CLS 53 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนใจยังไงติดต่อได้เลยค่ะ
AMG ก็คือจะเป็นเครื่องที่แรงกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ก็เครื่องแรง
แล้วพวกสปอร์ตล่ะขายดีไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
สปอร์ตก็ขายดีค่ะ จริงๆ AMG อ่ะก็นับถือว่าเป็นรถสปอร์ต
แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปดูรถเราซึ่งเป็นรถคันแรกที่เราซื้อด้วยนะคะ ว่าเป็นไงก็เดี๋ยวให้คุณไมค์พาไปดีกว่า
ได้เลยค่ะ
มาเลยค่ะ
ทางด้านนี้เลยค่ะ
สีขาวก็สวยนะทุกคน สีดำก็สวย
ด้านนี้เลยค่ะคุณแอม
อุ้ยรถสวยมากทุกคน
ฮอตสุดๆค่ะรุ่นนี้
จริงๆอาจจะมีคนอยากรู้ว่าเฮ้ยทำไมแอมถึงตัดสินใจซื้อรุ่นนี้ซึ่งเอาจริงๆว่าเราดูรูปลักษณ์ภายนอกแล้วคือเราชอบแต่การตัดสินใจซื้อเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยเนาะว่ามันดียังไงมันแตกต่างกับรุ่นอื่นยังไงซึ่งแอมซื้อนะคะเป็นรุ่น
ค่ะ อืม
c220d นะคะเป็นรุ่นที่ไม่ได้แบบใหญ่เกินแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปด้วยแล้วก็ดียังไงบ้างคะคุณไม้รุ่นนี้
ใช่ค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ก็จะเป็น c220d ซึ่งจะเป็นตัวท็อปเลย จะเป็นตัว AMG Dynamic อย่างที่เห็นก็จะได้ชุดแต่งมาเป็น Diamond Grille นะคะ แล้วก็จะเป็นล้อลายก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่น ก็จะเป็นลายแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้จะเป็นเบาะแดงด้วย เดี๋ยวพาไปดูด้านใน
โอ้เป็นยังไงเนี่ยดูหน่อยสิ
คันนี้ก็จะเป็นเบาะแดงอย่างนี้เลยค่ะ จะเป็นรถฮอตมากเลยค่ะ
มันร้อนเหรอ
ฮะ ฮะ
รถฮอตร้อน
นี่ค่ะ
<laughs> เขาก็ตื่นเต้นเอาใหม่มา
คันนี้ก็จะเป็นสีดำเบาะแดงเลยนะคะ ข้างในนะคะก็จะมีระบบความปลอดภัยก็จะครบเลยเพราะว่าจะเป็นตัวท็อป ก็จะมี Adaptive Cruise Control ค่ะ จะเรียกว่า Distronic ก็จะเป็นการขับตามคันหน้า แล้วก็จะมี Active Blind Spot มาให้ด้วย
คันนี้เนี่ยทุกคนซื้อในราคาที่แบบไม่ได้แรง 4-5 ล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะคุณไม้ท็อป
2,990,000 ค่ะ
นี่ทุกคนเข้ามาให้ดูด้านในนะคะซึ่งจะบอกได้เลยว่าสวยมากคือทุกอย่างเป็นแบบที่เราชอบจริงๆนะทุกคนแล้วก็เบาะแดงคือแบบ ใช่สุดๆนะคะเดี๋ยวเปิดด้านบนให้ดูนิดนึงด้านบนนะคะจะเป็นซันรูฟนะคะ นี่ทุกคน เปิดมาแล้วด้านในซึ่งเวลาแบบ ตอนเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดซันรูฟนะคะให้ลมเข้าคือแบบ feel มันได้มากมันจะเป็นกึ่งสปอร์ตใครคิดว่าสวยอย่าลืมคลิกไลค์ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะและนี่นะคะก็คือเบาะด้านหลังนะซึ่งเป็นเบาะที่นั่งสบายมากคือถ้าเกิดว่าให้พ่อให้แม่มานั่งนะคะคุณพ่อคุณแม่มานั่งก็คือนั่งสบายไม่อึดอัดยืดขายืดแขนได้เต็มที่และที่สำคัญก็คือมีแอร์ด้านหลังให้เราปรับด้วยนะคะคือแบบสะดวกสบายมากคือคิดแล้วถ้าเกิดว่าพ่อแม่มานั่งหรือว่าเพื่อนมานั่งก็คือทุกคนไม่ต้องเบียดไม่ต้องอัดกันนะทุกคนส่วนอันนี้นะคะที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะก็คือนอกจากเบาะเขาเนี่ยจะกว้างนั่งสบายแล้วนะคะลำโพงเนี่ยเขาก็ยังมีนะคะเขาเรียกว่ารอบคันเลยนะคะแล้วก็จะมีไฟเป็นแบบนี้ด้วยสามารถเปลี่ยนสีนะคะได้หลายสีมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีนะคะเป็นอันนี้ด้วยสำหรับไว้ใส่นะคะเป็นเบาะเขาเรียกว่าอะไรอะสำหรับเด็กอะค่ะ baby seat ด้วยรถคันนี้คือครบนะคะล้ำสุดไรสุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราชอบมากก็คือผู้หญิงคนไหนนะคะที่ชอบซื้อของพลุงพลังแบกหามนะคะอันนี้เนี่ยก็คือถูกใจมากเดี๋ยวให้คุณมายอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าดียังไงอันนี้คือดียังไงคะ
คันนี้นะคะ c220d AMG นะคะ ก็จะมีระบบ Hand Free Access มาด้วย ก็คือเราสามารถสอดเท้าเข้าไปใต้รถค่ะ เพื่อเปิดฝากระโปรงท้าย แล้วก็วางถุงช้อปปิ้งได้เลยค่ะ แล้วก็เอาเท้าสอดเข้าไป เพื่อปิดได้เลย
สะดวกมากทุกคนใครนะคะที่อยากมาซื้อเบนซ์เขาก็จะมีรุ่นที่ราคาถูกกว่านี้ด้วยใช่ไหมคะจะเป็นตัว
<laughs> ใช่ค่ะ
A ตัว A เนี่ยราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะคุณไมค์
จะ 1,999,000 เองค่ะ
คือไม่ถึง2ล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากมาดูจะเป็นรุ่นท็อปไปเลยหรือว่ารุ่นที่แบบเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อคุณไม้ได้เดี๋ยวจะขึ้นเพจคุณไม้ไว้ให้นะคะวันนี้พากันมาดูนะคะว่ารถคันแรกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงชอบกันหรือเปล่าถ้าเกิดชอบหรือถูกใจหรือว่าอยาก support อะไรยังไงก็อย่าลืมคลิกไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้ที่คลิปวิดีโอนี้ด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะคะเพราะว่า vlog หน้าเราจะทำนะคะเป็น vlog ขับรถออกถนนครั้งแรกใครรอดูก็บวก1บวก1บวก1กันเข้ามานะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะขอบคุณคุณไม้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะคุณแอ มค่ะ